รู้ป่ะเพราะณขนาดนี้เนี่ยข่าวผมได้มาเนี่ยก็คือจีนรัสเซียเนี่ยเวียดนามเนี่ยรวมทั้งลาวเนี่ยเขาจะมีการซ้อมรบกันที่ประเทศลาวคุณว่าแปลกไหม อยู่ดีประเทศอำนาจอย่างจีนรัสเซียเนี่ยรวมทั้งเวียดนามนะ จะมาซ้อมรบกับลาวที่ประเทศลาวคุณว่าแปลกไหม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะจีนรัสเซียเขาเขารู้แล้วไง เวียดนามก็รู้ว่าเฮ้ยสหรัฐเข้ามาแล้วเพราะนั้น มาซ้อมรบเพื่อที่จะเอาลาวเนี่ยใช้ลาวเนี่ยนะเป็นตัวแทนของฝั่งนู้นเข้ามายึดกัมพูชา ก่อนที่สหรัฐจะเอาอาวุธเข้ามาเต็มกำลังมากกว่านี้คุณรู้ป่ะ
ค่ะ
เออแล้วที่ผมรู้มาเนี่ยเกาหลีเหนือก็จะมาร่วมด้วยนะในการซ้อมรบรอบเนี่ยคุณคิดว่าภัยมาอย่างสหรัฐเข้ามา ฝั่งสหรัฐเข้ามาที่กัมพูชาถูกไหมถ้าเรือเข้ามาจริงนะตามที่ข่าวออกที่ผมได้มารวมทั้งจะเอา เอาอันนี้พวกอุปกรณ์เทคโนโลยีอะเรดงเรดาร์เนี่ยมาติดตั้งเอาทางนู้นเขาเขาเห็นแบบนี้เขาเขาประกาศเขาจะซ้อมรบกันที่ลาวแล้วอะแล้วคุณเข้าใจไหมลาวเขมรเนี่ยชายแดนมันติดกันห้าร้อยกว่ากิโล
ค่ะ
เพราะนั้นคุณว่าสงครามเห็นแววอย่าง นี่ไงคือความน่ากลัวคุณเข้าใจไหม
แสดงว่าถ้าเป็นเหมือนที่ท่านว่าจริงๆมันอาจจะรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมาอย่างนี้เหรอคะ
ก็คือแบบนี้มันมีสองอย่าง คือว่าถ้าสหรัฐเนี่ยไม่ยังไม่เข้ามาเต็มรูปแบบเพราะผมเชื่อว่าจีนรัสเซียนี้เขาก็โฟกัสตรงนี้เขาต้องดูตรงนี้ว่าเฮ้ยความเคลื่อนไหวทหารสหรัฐเป็นไงถ้าสหรัฐแบบเอาเครื่องบิน บี สอง มาเอา stealth มาใช่ไหม เอาเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาเนี่ย ป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยคุณคิดว่า ทางจีนรัสเซียเขาจะมองอะเขามองให้สหรัฐเตรียมตัวที่จะมา ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคุณเข้าใจป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กองทัพสหรัฐเนี่ยคุณต้องดูดีนะเขาติดจรวดพิสัยกลางเนี่ยอยู่ที่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยสหรัฐมีอยู่สิบสี่ฐานทัพนะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอยู่สี่เกาะสี่ฐานทัพ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาที่เขมรเนี่ยคุณคิดดูจีนเนี่ยถูกปิดหัวปิดท้ายเลยนะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จีนเขาต้องดูเพราะนั้นทางฝั่งจีนรัสเซียเนี่ยเขาก็เลยเคลื่อนไหวเลยไงก็ประกาศซ้อมรบกันที่ประเทศลาว เพราะว่า ผมเชื่อแบบนี้นะถ้าสหรัฐยังเดินหน้าแบบนี้นะ สมรภูมิในภูมิภาคนี้จะเกิดที่กัมพูชาทันที เหมือนกับยูเครนอะ
ค่ะ
นาโต้ใช้ยูเครนรบกับรัสเซียถูกป่ะไอ้นี่เหมือนกันอเมริกาก็จะใช้เขมรเป็นฐานทัพหลักโดยมีฟิลิปปินส์กับญี่ปุ่นเนี่ย ช่วย สนับสนุน คุณคิดว่าสงครามจะเกิดรุนแรงแค่ไหน เพราะว่าอย่างน้อยนะผมเชื่อว่า เกาหลีเหนือเนี่ยจะรับ เรื่องบุกเกาหลีใต้และโจมตีญี่ปุ่น ส่วนจีนเนี่ยจะเล่นฐานทัพสหรัฐในฟิลิปปินส์แล้วก็เล่นฐานทัพสหรัฐในในกัมพูชา มันกลายเป็นว่าถ้าเอานี้นะเรื่องที่เราปะทะเขมรนี่กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะ
แสดงว่า แผนที่ฮุนเซนวางไว้ตอนนี้เหมือนจะชักศึกเข้ามา
ก็คือเอาง่ายๆไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันชักศึกเข้าบ้านแล้วมันทำให้สนามรบจากแค่ปะทะกับเรากลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะไอ้ความโลภของมันเนี่ย เพราะมันรู้ว่ามันสู้เราไม่ได้ใช่ไหมมันก็คิดบ้าแล้วมันไปเอาสหรัฐเข้ามาไงคุณเข้าใจไหมแต่สหรัฐเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้กะมาช่วยไอ้เรื่องว่าจะมาปะทะกับไทยซึ่งสหรัฐก็ไม่สนเพราะสหรัฐเขามองว่าศัตรูกูคือจีน แล้วเขาก็ต้องเอาจีนให้ลงเพราะอะไรเพราะวันนี้เขาพ่ายแพ้จีนเนี่ยทุกประตู ทั้งเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องค่าเงินหยวนละกับดอลลาร์นะกลุ่ม จี เจ็ด ตอนนี้สู้กับกลุ่มบริกแบบยิบตาแล้วกลุ่มบริกดีวันดีคืนเพราะอะไรเพราะว่านี้บริกคิดสกุลเงิน digital currency รวมทั้งระบบโอนเงินที่ไม่ต้องพึ่ง สวิฟต์ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์แล้วคุณใช่ป่ะ แต่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันคิดแบบคนโง่คุณเข้าใจไหมมันคิดแค่ว่าเอาเรื่องแค่นิดเดียวนะแต่มันแต่มันไปเอาสหรัฐมามันกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับภูมิภาคไงซึ่งจีนกับรัสเซียเขาก็มองว่าเอ้ยหาแบบนี้มึงทำมันทำให้สงครามในที่ผมหรือคนที่เขาเป็นกูรูเขาคาดว่าน่าจะมาเกิดในภูมิภาคเราเนี่ยปีเจ็ดสิบคุณรู้ป่ะ แต่นี่มันจะเกิดไวขึ้นไงคุณเข้าใจไหม แต่ยังไงก็ช่างเนี่ยเราก็ต้องตึงชายแดนเราอย่างแข็งแรงอ่ะ แล้วก็ผมบอกให้นะ สิ่งที่ผมอยากจะให้เราเตรียมตัวเนี่ยคือกองทัพเนี่ยจะต้องเตรียมแผน นะถ้าเกิดไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันบ้าเลือดแล้วมันคิดว่ามีสหรัฐ back up มันเนี่ยแล้วมันโจมตีที่หมายพลเรือนหรือที่หมายทางทหารเราเนี่ยเราต้องไปบัตรการตอบโต้มันเด็ดขาด